สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลพบุรีก็คือบ้านของผมเองครับ ขณะนี้เวลาประมาณบ่าย 3 โมง ก็มีพายุเข้านะครับ ฝนก็เลยตกเมื่อเช้าตกไปรอบนึง แล้วตอนนี้ก็ตกอีกรอบนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าฝนตกแบบนี้โซล่าเซลล์ของเราจะผลิตได้บ้างหรือเปล่า ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องโซล่าเซลล์นะครับ ตอนนี้แผงผลิตมาได้ 55 วัตต์ ก็แทบจะผลิตไม่ได้เลย เพราะว่าฝนตก เดี๋ยวเรามาดูอีกเครื่องนึงนะครับ ส่วนอีกเครื่องนึงก็ 2 string นะครับ อันนี้ผลิตมาได้ string แรก 40 วัตต์ และอีก string หนึ่งนะครับ 19 วัตต์ ก็สรุปว่าผลิตไฟแทบไม่ได้เลย ก็พายุเข้านะครับ ก็คือตอนนี้เราก็ใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ของเราทั้ง 3 ลูก 100% เลย ก็แผงผลิตไฟไม่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวผมเปิดแอปให้ดูนะครับ ว่าวันนี้แบตเตอรี่ของเราชาร์จเต็มหรือเปล่านะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูแบตทั้ง 3 ลูกกันนะครับ ว่าวันนี้ชาร์จเต็มหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะเต็มอยู่นะครับ เท่าที่จะดูการผลิตไฟวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูลูกที่ 1 ครับ ลูกที่ 1 ก็คือลูกนี้นะครับ ก็ขออภัยนะครับ ห้องจะรกๆหน่อยยังทำระบบไม่เรียบร้อยครับ ลูกที่ 1 นะครับ ก็มีอยู่ 53.39 โวลต์นะครับ ก็ตอนนี้ดึงไปจ่ายในบ้านครับ 4.8 แอมป์ ก็ชาร์จเต็มครับ ก็ชาร์จได้อยู่ 277 แอมป์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูลูกที่ 2 กันนะครับ ลูกที่ 2 ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นลูกข้างล่าง ลูกข้างล่าง ลูกนี้ก็เต็มครับ ได้ 278 ครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกที่ 3 คือลูกนี้ครับ ลูกสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็คือลูกที่ 3 ลูกที่ 3 ก็ได้ 278 เหมือนกันนะครับ ก็คือเอาเป็นว่าวันนี้ฝนตกแบตก็เต็มก็ยังสามารถใช้งานคืนนี้ได้ แอร์ก็จะเป็น 4 ตัวนะครับ ที่เปิดตอนกลางคืน ครับ แล้วก็ฝากระบบบ้านๆทำเองด้วยนะครับ ก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดก็อยากรู้อะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะแนะนำความรู้เท่าที่ผมมีนะครับ ถ้าเกิดจุดไหนที่ผมบอกผิดไปหรือว่าไม่ตรงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เรียนอะไรมาก็ศึกษาด้วยตัวเอง ตามอาจารย์ต่างๆครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ทำโซล่าเซลล์ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ